สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกครั้งกับพี่บิวตี้นะคะ วันนี้เนาะจะมาพูดถึงเกี่ยวกับพยาบาลกับการลงทุนเนาะซึ่ง EP นี้เป็น EP ที่ 7 แล้วเนาะก็ก่อนอื่นเลยนะคะ วันนี้พี่บิวตี้จะมาพูดถึงเกี่ยวกับการรีวิวการซื้อสลากของธกส.ซึ่งธกส.เขาออกสลากมาใหม่นะคะ ชื่อว่าชุดต่อเงินต่อทอง ชุดอันเนี้ยดียังไง เดี๋ยวพี่บิวตี้จะไปอธิบายอีกทีนึงเนาะก่อนอื่นเลยนะคะพี่บิวตี้ขอฝากช่องทางการติดต่อของพี่บิวตี้ก่อนนะมีทั้งหมด 5 ช่องทางนะคะ ช่องทางแรกเลยคือ Facebook นะ ชื่อว่าสอบสภา Biwty_ Nurse แล้วก็อีก 4 ช่องทางนั้นมันจะเป็น YouTube IG TikTok แล้วก็ Twitter นะคะ ชื่อว่า Biwty_Nurse ยังไงก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่บิวตี้เนาะก็วันนี้เนาะกลับมาอยู่กับพี่บิวตี้ในเรื่องของพยาบาลกับการลงทุนเนาะก็วันนี้พี่บิวตี้จะมารีวิวการซื้อสลากของธอส.ซึ่งธอส.เขาเปิดฉลากมาใหม่นะคะ
ค่ะก็
ชื่อว่าชุดต่อเงินต่อทองเนาะต่อตามชื่อเลยนะ ต่อเงินต่อทองเนาะก็คือเหมือนกับรางวัลที่ได้เนาะเขาจะได้เป็นฉลากเพื่อให้เราไปลุ้นรางวัลอีกทีนึง ก็ก่อนอื่นเลยเนาะสำหรับคนที่ยังไม่มีธนาคารธอส.หรือว่าไม่มีบัญชีอะไรเงี้ยต้องไปเปิดบัญชีที่ธนาคารก่อนเนาะซึ่งพี่บิวตี้ไปเปิดมาเรียบร้อย หลังจากนั้นก็จะต้องโหลดแอปของธนาคารมาเนาะซึ่งพี่บิวตี้ก็โหลดมาแล้วเรียบร้อยเหมือนกันเนาะเราจะไปซื้อฉลากกันในแอปกันเนาะก็กดเข้าไปที่แอปได้เลยนะคะ หลังจากนั้นเนาะมันจะมีขีด3ขีดด้านล่างเห็นไหมก็กดไปที่ขีด3ขีดด้านล่างนะคะ มันก็ จะเด้งหน้าจอขึ้นมาเนาะให้เราเลือกมากมายเลยว่าจะมีอะไรบ้างเปิดบัญชีเงินฝาก ซื้อฉลากออมทรัพย์ธอส.เนาะแล้วก็มีขอสินเชื่ออะไรพวกเนี้ยคือมันจะมีรายการที่เราต้องการในอันนี้แหละเราก็สามารถเลือกไปเลย ซึ่งเราจะเลือกซื้อสลากเราก็กดไปตรงฉลากธอส.หลังจากนั้นเราก็ไปกดเริ่มต้นซื้อสลากเนาะตรงสีส้มๆเนาะสามารถกดได้เลยรอโหลด หลังจากนั้นมันจะมีให้เลือก ซึ่งในแบบดิจิทัลเนาะหรือแบบดิจิตอลเนี่ยก็คือจะมีอยู่ 2 อันเนาะให้เลือก ซึ่งวันนี้ชุดที่เราต้องการซื้อนะก็คือเป็นฉลากธกส.ชุดต่อเงินต่อทองเนาะ ซึ่งมันก็จะมีจำนวนหน่วยเนาะว่าคือ 1 หน่วยอะราคาของฉลากชุดเนี้ยเป็นกี่บาทเนาะก็คือ 1 หน่วยของเขาอะก็คือราคาอยู่ที่ 10,000 บาท แล้วก็ สำหรับการจะซื้อเนาะซึ่งพี่บิวตี้คือ สมมุติเราซื้อฉลากใช่ไหมคือผลตอบแทนของฉลากชุดเนี้ยมันอยู่ที่ประมาณ 0.5% ต่อปี ซึ่งเราต้องฝากให้ครบ 3 ปีนะถึงจะได้เงิน สมมุติว่าเราฝากอยู่ๆแล้วเราไปถอนโดยไม่ครบ 3 ปี อันนี้เราอาจจะโดนหักเงินเนาะโดยเฉพาะฝากยังไม่ถึง 3 เดือนหรืออะไรเงี้ยเนาะ ซึ่งอันนี้เป็นข้อเสียอย่างหนึ่งของฉลากเนาะซึ่งแบบไม่ควรเอาเงินฉุกเฉินหรือเอาเงินอะไรที่แบบไม่ใช่เงินเย็นมาซื้อพี่บิวตี้จะแนะนำตลอดเลยว่าเวลาจะซื้อฉลากเนาะต้องเอาเงินเย็นเงินเย็นจริงๆเนาะเพราะเราอะหวังผลกำไรในระยะยาวเราไม่ได้แบบหวังในระยะสั้น แล้วก็แบบห้ามเอาเงินฉุกเฉินอะไรเงี้ยมาใช้ สำคัญมากเลยนะเรื่องนี้สำหรับพี่ Biwty ก็เอาเงินเย็นของตัวเองมาในการซื้อสลากเนาะแล้วก็ที่พี่ Biwty บอกเนาะคือธอส.เขาเปิดฉลากค่อนข้างน้อยเนาะอันนี้มันจะมีให้เลือกระหว่างชุดต่อเงินต่อทองเนาะแล้วก็ชุดเกตดาวซึ่ง2ชุดนี้มันมีความแตกต่างกันนะเพราะว่าชุดต่อเงินต่อทองอ่ะเขาต้องฝากประมาณ3ปีแต่ว่าชุดเกตดาวอ่ะคือมันเป็นฉลากเก่าแล้วแหละ ก็คือเขาฝากแค่2ปีเนาะ แล้วก็ผลตอบแทนเขาก็จะน้อยกว่าเพราะว่าชุดเกตดาวผลตอบแทนอยู่ที่ประมาณ 0.1 เอ้ยไม่ใช่สิ 0.4% ต่อปี ซึ่งของเราอ่ะมันเป็น3ปีไงเอาง่ายๆว่าคิดแบบง่ายๆเลยนะยิ่งระยะเวลายาวเนาะซึ่ง ถ้ามันยิ่งยาวผลตอบแทนก็จะยิ่งสูงเนาะ ต่อไปเราจะไป เลือกซื้อสลากเนาะอย่างเช่น สมมติพี่ Biwty หน่วยละ 10,000 ใช่ไหมพี่ Biwty ต้องการซื้อ 200,000 พี่ Biwty ก็ต้อง กดไปที่ทั้งหมดเท่าไหร่หน่วย20หน่วยเราก็ไปเพิ่มเนาะสามารถกดตรงเครื่องหมายบวกได้เลยเนาะก็จะเพิ่มเป็นจำนวนหน่วยก็คือ20แล้วก็ข้างล่างมันจะขึ้นเป็นจำนวนเงินนะก็คือ 200,000 บาท ซึ่งเงินจำนวนนี้เราต้องมีในบัญชีแล้วนะเราถึงจะไปซื้อได้ไม่ใช่แบบอยู่ๆแบบจะไปกดซื้อโดยที่ไม่มีเงินในบัญชีเนาะเพราะว่าแอปธนาคารมันก็ลิงก์กับบัญชี เงินฝากเราอะหลังจากนั้นมันก็จะขึ้นรายละเอียดของเรามาเนาะ ก็เราต้องตรวจสอบด้วยนะว่ารายละเอียดถูกต้องไหมฉลากรุ่นอะไรจำนวนเงินเท่าไหร่ จำนวนหน่วยเท่าไหร่เนาะแล้วก็มีค่าธรรมเนียมไหมไม่มีเนาะแล้วหลังจากนั้น เราก็ดูรายละเอียดอย่างอื่นเพิ่มเติมเนาะหลังจากดูเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ สามารถกดยืนยันหรือว่า คือช่องตรงอีเมลอ่ะไม่จำเป็นก็คืออาจจะไม่ต้องกรอกก็ได้แต่ว่าถ้ากรอกใช่ไหมเขาก็คือจะส่งฉลากมาเหมือนประมาณว่าส่งข้อมูลอะฉลากมาเข้าที่อีเมลเราเนาะ แล้วก็ส่วนสาขาแนะนำเนาะของพี่ Biwty ไม่มีก็ข้ามไปแล้วก็คลิกคำว่ายืนยันได้เลย หลังจากนั้นอาจจะต้องแบบรอโหลดนานสักนิดนึงเนาะเพราะว่าเขาก็กำลังจะประมวลผลให้เรา ต้องบอกก่อนเลยว่าสมัยปัจจุบันอะค่อนข้างง่ายในการซื้อสลากนะไม่ว่าจะเป็นธอส.หรือว่า กสิกร ไม่ใช่สิ เขาเรียกอะไรออมสิน มีออมสินมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันค่อนข้างแบบสามารถซื้อดิจิทัลได้อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดของเราเนาะเขาแจ้งว่าทำรายการเสร็จเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นที่เรากรอกเมลไปใช่ไหมมันก็จะมี รายละเอียดเด้งมาในอีเมลของเราเนาะที่มันขึ้นหน้าจอของ Biwty อันนี้ก็คือจะเป็นฉลากของเราเนาะซึ่งในปัจจุบันอะแบบดิจิทัลมันก็คือจะออนไลน์เนาะแล้วก็รวดเร็วมันไม่ต้องแบบเก็บฉลากเก็บใบไว้เหมือนสมัยก่อนอะ บางทีก็หายบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยเนาะถ้าเก็บแบบเป็นใบไว้เนาะอันนี้เราก็คือมีในแอปเลยเรียบร้อย ซึ่งพี่ Biwty อ่ะเคยซื้อดิจิทัลกับของออมสินเหมือนกัน เขาก็จะเนี่ยมีรายละเอียดหมดเลย สมมุติคุณถูกฉลากใช่ไหม เขาก็จะเด้งมาในแอปเลยว่าเนี่ยวันนี้คุณถูกฉลากนะ ก็จะบอกว่าถูกจำนวนเงินเท่าไหร่อะไรเงี้ย คือเขาจะมีรายละเอียดแจ้งเรียบร้อยเนาะ ซึ่ง ของธอส.ก็เหมือนกัน สมมุติเราซื้อไปแล้วใช่ไหม เราถูกฉลาก เขาก็จะเด้งแจ้งมาในแอปของเราเนาะว่าเนี่ยวันนี้คุณถูกฉลากนะ เขาก็จะโอนเงินให้เนาะ แต่ว่าที่ Biwty บอกมันเป็นชุดต่อเงินต่อทองใช่ไหม ถ้าเป็นรางวัลใหญ่ๆเนี่ยเขาจะให้เป็นฉลากมาใช่ไหม พอได้ฉลากมาเขาก็จะเอาไปลุ้นรางวัลต่อ แล้วก็อันนี้ก็เราซื้อเรียบร้อยแล้วเนาะ เขาก็จะมาถามเราเนาะว่าจะรับข้อมูลฉลากไหมถ้าเราอยากได้ข้อมูลก็คือใบเมื่อกี้ที่เป็นใบฉลากเนาะ คือเราสามารถ กรอกอีเมลหลังจากกรอกอีเมลเสร็จเนาะ เราก็คลิกยืนยัน หลังจากนั้นก็คือใบที่เป็นรูปฉลากเมื่อกี้เขาจะส่งเข้าไปที่อีเมลของเรา สมมติกรอกเสร็จเรียบร้อย เขาก็จะบอกว่าทำรายการเสร็จแล้วเนาะหลังจากนั้นก็คือเรียบร้อยแล้วเห็นไหมมันจะมีอีเมลของพี่ Biwty เด้งมาเดี๋ยวเข้าไปดูในอีเมลกันเนาะ อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดเนาะก็ไปคลิกเปิดดู ก็มีคือของธอส.เขาเปิดเยอะก็จริง แต่ว่าชุดที่สามารถซื้อดิจิทัลได้มีแค่2ชุดที่ Biwty บอกไปต่อเงินต่อทองกับชุดเกตดาว ส่วนชุดอื่นๆต้องไปซื้อที่สาขา อันนี้เขาก็จะมีรายละเอียดมาให้เนาะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับการรีวิวการซื้อฉลากธอส.เนาะ แบบดิจิทัลนะ